สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้โอ๊ตก็ได้มาหาซื้อ ขอบคุณครับ ต้นดอกคริสต์มาสนะครับ เป็นเทศกาล Greeting Season นะครับ ก็จะเอาไปแต่งที่หน้าร้านนะครับ ร้านนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ ขายอยู่ที่ถุงต้นละนะครับ แปดสิบ บาท แต่ว่า สาม ต้น สองร้อย นะครับโอ๊ตปีนี้โอ๊ตเลือกใช้สีชมพูนะครับ อ่าซึ่งสีแดงก็ก็มีนะครับ มีสีแดงและสีชมพู แล้วก็มีร้านนี้นะครับ มีหลายอย่างเลยทีเดียว มีในส่วนของต้นบอนสีด้วยนะครับ นิดหน่อย และมีดอกกุหลาบ แล้วก็เป็นพันไม้ประดับนะครับ ให้เลือกนะครับ โอ๊ตเองนะครับก็ได้แล้วนะครับ เป็นสีชมพูอยู่สามต้นนะครับ ก็เอาไปแต่งหน้าร้านนะครับ แล้วก็ต้นนี้โอ๊ตก็ชอบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของสนสนหอมด้วยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีแบบกระถางขายด้วย แล้วก็ อุ๊ย สับปะรดสุญญากาศนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ได้ใช้ดินนะครับ จะ อ่าเป็นสับปะรดแบบแขวนนะครับ มีดอกด้วยนะครับ ที่บ้านโอ๊ตมีหนึ่งต้นนะครับ ซื้อไว้นานก็ทนอยู่นะครับ มันจะชอบน้ำนะครับ ก็เป็นพืชตระกูลเดียวกับอ่าอ่าหนวดฤาษีนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องอาศัยดินนะครับ แต่ว่ารดน้ำเอานะครับโอ๊ตได้ตัวนี้ไปหนึ่งต้นนะครับ เป็นสนหอม เอาไว้ไปใส่อ่าเอาเด็ดไปใส่ในขนมเค้กหรือว่าเบเกอรี่ ว่าเอาไว้ตกแต่งแก้วนะครับ เวลาทำค็อกเทลหรือว่าอ่าทำเป็นพวกม็อกเทลเป็นน้ำผลไม้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ สนหอม หรือว่าในในกลุ่มของเพื่อนโอจะเรียกว่าสนฝรั่งนะครับนะครับ กลิ่นจะหอมนะครับ คล้ายๆกับเปปเปอร์มินต์นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตลาดคำเที่ยงก็จะเป็นตลาดที่มีความนิยมนะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมมาที่นี่ที่เดียวก็เลือกซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับ ของตกแต่งบ้านแล้วก็ตกแต่งสวนนะครับ มีทั้งกระถางด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับ ก็ซื้อดอกคริสต์มาสไปเยอะเหมือนกันนะครับด้านหน้านี้นะครับก็เป็นเทสโก้โลตัสนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟลามิโน่นะครับ แล้วก็มีส่วนของกระถาง มีส่วนของดินขายด้วยนะครับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนชมโฆษณานะครับ แล้วกด subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety